จากัวเลือกกินต้องใช้วิธีการแบบนี้ค่ะ จากัวเห็นไหมเพื่อนรอกินแล้วเนี่ยลูกอ้าวเลือกกินของเห็นไหมเพื่อนเขาจะมาแย่งแล้วเอาเร็วๆน่ะ นั่น หวงของกิน เดี๋ยวก็กินลูกให้น้องกินก่อน น่ะเห็นไหมเขาแย่งแล้วเนี่ยเขาแย่งแล้ว เร็วๆรีบกินให้หมด เร็วๆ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  เดี๋ยวก่อนนะลูก เดี๋ยวก่อนให้น้องกินก่อน ย่าม น้องหมาสาธารณะค่ะ รอกินข้าว จากัวโดยปกติอยู่ตามลำพังไม่ยอมกินอาหารเลยค่ะ วิธีปราบจากัว เลือกกินนัก ต้องมีตัวอื่นมาแย่ง เอาเร็วๆจากัวเดี๋ยวหมดเร็วๆลูกเดี๋ยวเขาแย่งหนูเร็วๆ นั่นน่ะอารีบกินจากัวเร็วๆ เดี๋ยวให้น้องจากัวกินก่อนลูกพวกหนูค่อยกิน ของน้องหมาจากัวเป็นอาหารพิเศษค่ะ ส่วนน้องหมาทั่วไปก็เป็นอาหารเม็ดธรรมดา รีบจากัวเอาเอาเอาขึ้นได้แล้วอุ้ย ลงไปลูกลงไปมาแย่งน้องไม่ได้ รีบกินจากัว เร็วๆจากัวเร็วๆด่วนเลย อ๋อหนูอยากเหรอลูกเดี๋ยวรอน้องก่อนให้น้องกินก่อนลูก จากว่าเร็วด่วนเลย แพนด้า ไหนแพนด้าล่ะลูก ลูกหนูโตแล้วนะ โตเท่ากันเลยไม่รู้ตัวไหนคือแม่ตัวไหนคือลูก เร็ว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 กินข้าวเร็วเร็วรีบกิน นั่งคอยกินเหรอลูก เดี๋ยวรอก่อนลูกแป๊บนึงให้น้องกินก่อนไม่งั้นน้องจะไม่กินไม่มีคนมาแย่งไม่มีใครมาแย่งน่ะ จะกลัวชอบให้แย่ง ที่หวง หิว มีแต่ตัวน่ารัก น้องหมาน่ารัก น่ารักจังเลย น่ารักจังเลยลูก หนูรอนะ นะคะรอให้น้องกินก่อนลูก รอให้น้องกินก่อน อดใจไว้อดใจไว้ มามาตามมาลูกมา เทคนิคการให้อาหารหมาค่ะในยามที่น้ำมันแพงอาหารก็แพง ให้อาให้อาหารหมาต้องมีเทคนิค อาหารหมาต้องเทกระจายค่ะถ้าเทกองเป็นกอง เขาจะแย่งกิน หวงกินตัวอื่นไม่ได้กินค่ะ นั่น อ่ะมานี่ อ่ะกินลูก กินสิลูกกินสิ ไม่ต้องกลัวตัวอื่นเขาจะกัดรีบกินลูก น้องเขาได้กินเราก็มีความสุขค่ะ จะก็ก็วันหน้าเอาใหม่นะลูกนะ ประกันกินซะ